สวัสดีครับ วันนี้เราจะสอนการใช้ฟังก์ชัน len นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ใช้นับจำนวนตัวอักษร เรามา เริ่มกันเลยครับ ดู ตัวอย่าง แรกเลยนะครับ อย่างเช่นบรรทัดนี้นะครับ ปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับ เราจะนับว่าปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยมี อักขระหรืออักษรกี่ตัวนะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน len ในการนับได้นะครับ โดยให้เราพิมพ์ เท่ากับนะครับ len ครับ len วงเล็บเปิดนะครับ ฟังก์ชัน len มีพารามิเตอร์หรือตัวแปรหนึ่งตัวนะครับ คือตัวแปร text นะครับ text ก็คือ ข้อความ ใดๆนะครับ ที่เราต้องการให้มันนับนะครับ สมมติว่าเราต้องการนับ A2 นะครับ คือปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับ เราก็ใส่ A2 เข้าไปนะครับ วงเล็บปิด กด enter นะครับ มันจะได้ความยาวทั้งหมด 12 ตัวนะครับ คือ P ตัวนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ นับช่องว่างด้วยนะครับ ช่องว่างระหว่างข้อความนะครับ ระหว่างคำ อย่างปีเตอร์เนี่ยก็มี 1 2 3 4 5 มีแค่ปีเตอร์เนี่ยตรงนี้ มี 5 ตัวอักษร และตรงกลางตรงนี้อีก 1 ตัวอักษรก็คือช่องว่าง นับช่องว่างด้วย ปีเตอร์จนถึงช่องว่างตรงนี้คือ 6 ตัวอักษร และพาร์เกอร์มีอีก 6 ก็เป็น 12 อย่างนี้เป็นต้นครับ ต่อไป นับคำว่า animation นะครับ len A3 ได้ 9 นะครับ ลองนับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 animation ไม่มีช่องว่างนะครับ ก็นับเฉพาะ ตัวอักษร อย่างเดียวนะครับ ก็คือ animation เท่ากับ 9 9 ตัวอักษร 9 อักขระ ทีนี้ A4 มีทั้งตัวเลขแล้วก็ข้อความภาษาไทย แล้วก็ข้อความ ภาษาอังกฤษด้วย ฟังก์ชัน len ก็จะนับทั้งหมดเลยนะ สามารถนับได้ Len A4 นะครับ กด Enter โอ้ได้ 12 เหมือนกันเลย ลองมานับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นับไม้เอกด้วยนะครับ 9 10 11 12 ก็คือมันไม่ว่าข้อความนั้นจะมี ตัวเลข ปนด้วยข้อความภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ มันก็สามารถนับได้นะครับ สามารถนับ พวกวรรณยุกต์พวกอะไรได้ด้วย พวกไม้เอกไม้โทอะไรต่างๆสอีซา พวกนี้ได้หมด ทีนี้ นอกจากมันจะนับช่องว่างนับข้อความนับตัวเลขอะไรพวกนี้ธรรมดา แล้ว ฟังก์ชัน len ยังมี คุณสมบัติที่น่ารู้อีก อย่างครับ แต่ก่อนที่จะพูดถึงคุณสมบัตินั้นให้เรา มาลองนับเฉพาะตัวเลขกันดูก่อน สมมติว่ามีเลขอยู่ 9 7 8 0 4 6 1 เท่ากับ len A5 เดี๋ยวนะครับ สมมติว่า โอเค ให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ สมมติว่า อันนี้ตัวเลขทั้งหมดนะครับ 9 7 8 0 4 5 1 ก็คือมีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ คือ 9 มี 1 นะครับ 2 3 4 5 6 7 อันนี้คือการนับ ข้อความที่เป็นตัวเลข อย่างเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูอีก ตัวอย่างนะครับ เนื่องจากเซลล์นี้มันถูก Excel มันเซตอัตโนมัติให้มันเป็นแบบ ถ้าเราพิมพ์ตัวเลขมันจะ จัดรูปแบบให้เป็นแบบ number นะครับ ดูตรงนี้คลิกขวาแล้วลองดูตรงนี้ format cell นะครับ เมื่อเราพิมพ์ตัวเลขมันจะ จัดรูปแบบให้เป็น ตัวเลขนะครับ ซึ่งมีคอมมามีอะไรไปด้วยนะครับ และจุดทศนิยม2ตำแหน่ง โอเค ประเด็น ตัวนี้คือเป็นตัวเลขที่ถูกจัดรูปแบบพูดง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ฟังก์ชัน len ก็จะนับเฉพาะ ตัวเลขเท่านั้น หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันไม่นับเครื่องหมายคอมมาและเครื่องหมายจุด รวมถึงไม่นับตัวเลขที่อยู่หลังจุดด้วย สมมุตินะ <coughs> ถ้าเป็นตัวเลขที่ หมายถึงว่า ตัวเลขที่โดน จัดรูปแบบนะ เมื่อกี้ไอ้จุด00หมายถึงว่าจุด00เนี่ย มันเป็น คือค่าจริงๆของมันเนี่ย ของตัวเลขมันมีแค่นี้ แต่อันนี้มันโดนจัดรูปแบบ พอมันโดนจัดรูปแบบมันใส่จุด00ไปให้ตาม format cell เนี่ย คือทศนิยม2ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น ฟังก์ชัน len มันจะมองเห็นแค่ 4 5 7 5 3 9 เท่านั้น ก็คือมันจะนับได้แค่ 6 แต่ถ้าเราแบบ ใส่เอง เป็น6 7 6 8 9.15 689.15 อย่างเงี้ย มันนับได้เท่าไหร่มันนับได้ 1 2 3 4 5 6 มันนับจุดด้วย ทำไมมันถึงนับจุด เห็นไหม 689.15 นับจุดด้วยก็ได้ 6 เรามาดูก่อนว่าเซลล์นี้เป็นรูปแบบเซลล์เป็นอะไร มาดู format cell ครับ format cell เป็น general ครับ เป็น general ก็คือหมายความว่า เซลล์นี้เป็นข้อความธรรมดา ไม่ใช่ตัวเลข ก็คือไม่มีการจัดรูปแบบ มันจึง นับจุดทศนิยมที่เราพิมพ์ ไปเอง พิมพ์ด้วยตัวเองนะ แต่จุดทศนิยมใหม่ข้างบนเนี่ย เป็นจุดทศนิยมที่ เกิดจากการจัดรูปแบบเซลล์ number ตรงเนี้ย ทศนิยม2ตำแหน่งมันใส่จุดให้อัตโนมัติ แบบนี้ Excel จะไม่นับนะ มันจะนับเฉพาะ 4 5 7 5 3 9 สมมติว่าเราเปลี่ยน ตรงนี้นะครับ format cell ให้เป็น เป็นอะไร เป็น number หรือ currency อะไรก็ได้ เดี๋ยวเรา number ก่อนก็ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัวนี้มันจะต้องเป็น จะเปลี่ยนให้เป็น currency เมื่อกี้ก็คือจะเป็นการจัดรูปแบบเป็นสกุลเงินนะครับ เนี่ย มันจะมีการใส่เครื่องหมายคือเครื่องหมายที่มันถูกใส่เองอะ ใส่ให้อัตโนมัตินะคือเครื่องหมายบาท ตัว B ขีดเนี่ย มันก็ไม่ถูกนับ ลองดูนะ อย่างเช่น 4 5 8 9 7 8 9 10 7 8 9 10 นับได้5ตัว เลน A8 นะ A8 นับได้5ตัว Accounting ลองดูสกุลอื่นเนี่ยได้ไหม เป็นรูปแบบสกุลเงินอันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เลือกเป็น accounting มันก็ทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ใส่ 00.00 ให้ แล้วก็มีคอมมาด้วย มันนับได้แค่5คือมันนับแค่7 8 9 1 0 ประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ